ผู้นำมันก็ระยำสมองหมาคนจะตาย หาอย่างนักจ้าไอ้ส้นตีนออกคำสั่งแต่แม่งไม่เคยจะรู้หาคำสั่งสมองหมาเพิ่มแต่ปัญหาไอ้ส้นตีนตั้งแต่อยู่มาแม่งไม่เคยจะรับผิด รับแต่อภิสิทธิ์อยู่เหนือกฎหมายไอ้ส้นตีนสอนกูจังว่าให้ระวังอย่ากาดตกแต่หมอโคศกยังกะนายหน้าขายวัคซีนของดีๆแม่งไม่เอามาฉีดซื้อวัคซีนแถมพวงหรีดซื้อมาหาพ่อไอ้ส้นตีนคนจะตายหาทั้งตกงานทั้งอดอยากซื้ออาวุธกากกากมานั่งดูเล่นไอ้ส้นตีนนี่มันสงครามที่ต่อสู้กับเชื้อโรคไม่ใช่สงครามโลกที่สู้ด้วยปืนในส้นตีนระบาดแต่ละครั้งพวกกูแทบหมดตัวเพราะไอ้ชาติชั่วมันบริหารด้วยส้นตีนร้านคนจนแม่งต้องติดตามคำสั่งแต่เปิดขายยันสว่างมีแต่เซเว่นไอ้ส้นตีนร้อยยี่สิบวันประกาศจะเปิดร้านมีผู้นำมันก็ระยำสมองหมาคนจะตาย